ส่วนวันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของพัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์บ้างนะคะของเด็กวัยกี่ขวบเอ่ยเด็กๆกี่ขวบคะลูก อ้าวนะคะ9 ขวบนั่นเองว่าเด็กๆในวัยนี้นั้นมีพัฒนาการนะคะเด็กๆในวัย ช่วงวัยรุ่นนะคะโทษค่ะช่วงวัยเด็กนะคะช่วงวัยเด็กนั้นหรือว่าวัยเรียนนะคะเราเรียกอย่างวัยเรียนก็ได้นะคะ จะมีพัฒนาการด้านจิตใจและอารมณ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้พร้อมๆกันนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเด็กในช่วงวัยนี้จะมีพัฒนาการทางด้านอารมณ์ที่หลากหลายมากเลยนะคะฉะนั้นก็บอกว่าการพัฒนาทางด้านอารมณ์และก็จิตใจนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนอกจากร่างกายที่เจริญเติบโตโดยการรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่นะคะแล้วก็นอนพักผ่อนอย่างเพียงพอและยังอะไรอีกเอ่ย นะคะดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาบน้ำแปรงฟันนะคะดูแลตนเองนะเสื้อผ้า หน้าผมนะวันนี้น่ารักมากหลายคนคุณครูบอกว่าให้ไปตัดผมเมื่อวานวันนี้ตัดผมแล้วดูหล่อขึ้นหลายคนเลยนะใครที่ยังไม่ตัดผม เย็นนี้นะคะกลับไปบอกผู้ปกครองอีกรอบนะคะลูกว่า คุณพ่อครับคุณแม่ครับผมยังไม่ได้ตัดผมเลยนะคะ เวลานักเรียนผมยาวดูดีไหมคะ ดูดีไหมเอ่ยลองสังเกตดูกับเพื่อนข้างๆจดเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จใช่ไหม เสร็จหรือไม่เสร็จ นะเอาไปดูกันต่อเลยนะคะบอกว่าพัฒนาการทางด้านจิตใจนั้นเด็กๆนั้นจะมีความรู้สึกเป็นอย่างไรกันบ้างอ้าว จะได้ไปดูข้อที่1พร้อมกันเลยค่ะ อ่านพร้อมกันเลยค่ะลูก1 2 3บันทึกลงไปด้วยนะคะบันทึกลงไปด้วย ก็บอกว่าพัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์ของเด็กในช่วงวัยเด็กนี้หรือว่าวัยเรียนนะคะของเด็กๆนั่นเองนะคะอายุ นะคะ ก็บอกว่า มีอารมณ์ที่อ่อนไหวได้ง่ายนะคะเด็กๆลองสังเกตดูนะครูเห็นนักเรียนย้ายขึ้นมาอยู่ป.3 รู้สึกว่ายังมีพัฒนาการที่ยังไงคะลูกยังมีการแกล้งกันเล่นกันหยอกกันนะคะแล้วก็ยังเป็นไงลูกบางทีก็ รู้สึกอ่อนไหวง่ายเพื่อนเอาขโมยของหรือว่าเพื่อนแกล้งหยิบสมุดเราไปดินสอเราไปเด็กๆก็เป็นยังไงลูกหลายคนบอกว่าร้องไห้จริงไหมคะ อย่างวันนี้ก็เหมือนกันครูไปดูห้อง3นะคะเพื่อนแกล้งเอาไม้บรรทัดไปก็เป็นไงคะลูกเกิดอารมณ์นะคะก็ดีที่ว่า ห้องเราเนี่ยเสียอย่างหนึ่งเป็นไงคะลูกเวลาที่ทะเลาะกัน ชอบใช้อารมณ์ นะใช้อารมณ์นั้นตัดสินปัญหาซึ่งถูกหรือผิด นะคะหลายคนเลยนะคะไม่ใช้อารมณ์นะคะเวลาที่เราเล่นกันนักเรียนก็ต้องยอมรับนะคะว่าเราเล่นกันบางครั้งอาจจะมีบ้างที่เล่นกันแรงเกินไปนะคะแต่ตรงนี้ ก็ต้องรู้จักระมัดระวังตัวเองนะคะเวลาเราเล่นกันอยากให้เพื่อนเล่นกับเราไหมคะ อยากมีเพื่อนไหมคะลูก อยากมีเพื่อนเด็กๆก็ต้องรู้จักเล่นด้วยความระมัดระวังนะคะรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะไม่แกล้งกันนะคะโดยเฉพาะห้องเรานั้นชอบแกล้งกันมากเลยนะคะชอบเอาสิ่งของของเพื่อนนั้น ไปซ่อนไปแอบ เป็นพฤติกรรมที่ดีหรือไม่ดี ไม่ดีต้องปรับปรุงหรือไม่ ปรับปรุงสัญญากับคุณครูแล้วนะคะว่าต้องช่วยกันนะคะต้องช่วยคุณครูด้วยเด็กๆก็ต้องดูแลตนเองนะคะไม่แกล้งกันนะคะเล่นกันก็แต่เพียงพอประมาณนะคะไม่เล่นโลดโผนจนเกินไปนะอาจจะได้รับอันตรายได้นั่นเองนะคะอันที่สองก็คือนะคะยอมรับความรู้สึกของผู้อื่นนะคะเวลาที่เราเล่นกันเราก็ต้อง รู้จักการแบ่งปันการให้อภัยนะคะแล้วก็ เวลาที่คุณครูชื่นชมเด็กๆชอบไหมคะ ชอบนะคะหรือว่าเป็นที่ชื่นชมของเพื่อนๆอย่างตะกี้ครูสังเกตดูว่า เด็กๆหลายคนที่นำผลงานมาให้ครูนั้นออกหน้าจอให้เพื่อนๆทั้งต้นทางและปลายทางดูบางคนนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เอ๊ะผลงานของเราสวยจังเลยคุณครูก็ชอบคุณครูก็ชมรู้สึกดีไหมคะ รู้สึกดีใช่ไหมเอ่ยนะคะถ้างั้นนะคะวิชาอะไรก็ตามงานอะไรก็ตามเด็กๆก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะคะเราอยากจะเป็นที่ชื่นชมของคนอื่นชื่นชอบของคนอื่นเราก็ต้องเริ่มจากทำตัวของตัวเองนั้นให้ดีค่ะโดยการที่รับผิดชอบงาน วิชาอะไรก็ตามที่เด็กๆค้างๆอยู่ก็ต้อง ทำให้มันเสร็จ นะทุกวิชาเลยการบ้านตอนนี้มีวิชาอะไรบ้างเอ่ย ถ้าอยากจะให้คุณครูคณิตชื่นชอบคุณครูจินมี่ชื่นชอบการบ้านส่งบ่อยไหมส่งทุกครั้งนะคะต้องส่งทุกครั้งหรือว่าอยากจะให้เป็นที่รักของเพื่อนควรทำยังไงเอ่ยแกล้งเพื่อนเพื่อนรักเราไหมคะลูก รักหรือไม่รัก อ้าวไม่รักถ้างั้นคนที่แกล้งคนอื่นต้องปรับปรุงตัวเองถ้าอยากจะให้เป็นที่ชื่นชอบชื่นชมของคนอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นครูหรือเพื่อนนะคะเราก็ต้องทำตัวให้มันดีนะคะแล้วก็ช่วยเหลือคุณครูอย่างวันนี้ห้องเราจะมีคนที่ช่วยคุณครูอยู่ประจำก็คือหัวหน้าห้องของเราคุณครูลืมชื่ออีกแล้ว ทักทนายนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งวัชิระจะไปยืนยิ้มโผล่อยู่ว่าคุณครูเสร็จหรือยังคุณครูบอกว่ารออีกสักครู่วัชิระโทษค่ะ ลืมแล้วทักทนายบอกว่าคุณครูยังนั่งกินข้าวอยู่คุณครูไม่ได้นั่งกินข้าวนะคุณครูยังแต่งตัวอยู่นะอาจจะขึ้นมาช้าไปนิดนึงเด็กๆก็เลยรอหน่อยใช่ไหมเอ่ย เสร็จหรือยังคะ เอายังโอ้ยคุยขนาดนี้ยังไม่เสร็จอีก เสร็จหรือยังคะ เอารอนิดนึงรอนิดนึงรออีกนิดนึงนะคะนี่ก็คือพัฒนาการนะคะก็บอกว่าเด็กในช่วงวัยนี้ก็คือ มีความคล่องแคล่วว่องไวนะคะแล้วก็ชอบเคลื่อนไหว ไม่ชอบอยู่นิ่งแล้วก็ชอบพูดคุยกันจริงหรือเปล่า ชอบคุยกันโดยเฉพาะห้องเรานั้นปีนี้ ปีที่แล้วนั้นมีประมาณ 25-26 คนปีนี้มา 34 คนนะคะก็จะเพิ่มขึ้นเกือบจะ10 คนนะคะฉะนั้น คุณครูคนเดียวเด็กๆ34 คนคุยแข่งกันใครชนะ อ้าวนักเรียนหรือคุณครูคะเด็กๆฉะนั้นนะคะเวลาที่คุณครูสอนอยู่หน้าห้องไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนปลายทางหรือต้นทาง ไม่ควรที่จะคุยแข่งกับคุณครูนะคะจริงไหมเอ่ย วันนี้ห้องเราคุณครูคนไหนชื่นชมแล้วบ้างคนไหนคุยเก่งสุดวันนี้เรียนชั่วโมงเช้า มีไหมคะได้ยินคุณครูวนิดาเรียกชื่ออยู่ จตุพรคุณครูได้ยินอยู่นะจตุพรคุณครูก็เรียกชื่ออยู่ ใช่ไหมครับ เราสัญญากันแล้วว่าอย่างไรนะคะไม่คุยนะคะเวลาที่คุณครูนั้นสอนถ้าอยากจะให้คุณครูชื่นชอบถ้าคนไหนตั้งใจเรียนคุณครูก็จะมีรางวัลแจกประจำเดือนดีไหมเอ่ย เอาอยากได้รางวัลไหมคะ ถ้าอยากได้รางวัลก็ต้องตั้งใจเรียนทุกๆวิชาเอาเสร็จหรือยัง อ้าวต่อมาค่ะพัฒนาการทางด้านสติปัญญา มี3ข้อค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะพัฒนาการทางด้านสติปัญญานะคะเด็กในช่วงวัยเรียนจะมี พัฒนาการด้านไหนบ้างนะคะด้านสติปัญญาก็คือ เด็กในวัยนี้ก็บอกว่าชอบพูดมากกว่าชอบเขียน จริงไหมเอ่ย ลองสังเกตดูตัวเองปฏิพลใช่ไหมครับ ถ้าจับคู่กันนี่ปฏิพลนี่คุยแหลกเลยใช่ไหมเอ่ยแต่ เอาใครอีกที่ถ้าพอได้คู่หูนี่หูคุยแหลกลานเลย ยิ้มห้องเราในคราวนี้นะคะนักเรียนผู้หญิงคุยไม่ค่อยเก่ง ผิดกับนักเรียนผู้ชายคุยเก่งมาก แต่ถ้าเทียบกันแล้วระหว่างนักเรียนผู้หญิงกับนักเรียนผู้ชายนักเรียนผู้หญิงจะเรียนเก่งหรือไม่เก่งกว่า นักเรียนผู้ชายห้องนี้เรียนเก่งกว่านักเรียนผู้หญิงนะคะหลายคนลายมือสวยมากนะคะคุณครูแหม่มฝากชมมานะว่าลายมือยังสวยอยู่คุณครูก็ว่าลายมือสวยแล้วว่าผลงานที่เวลานำเสนอก็ส่วนใหญ่จะเป็นของนักเรียนผู้ชายนะคะแสดงว่าปีนี้สงสัยนักเรียนผู้ชายต้องได้ที่หนึ่งแน่เลย ใช่ไหมคะ ปฏิพลบอกใช่เลยต้องได้ผมแน่เลยคราวนี้ใช่ไหมครับเสร็จหรือยังคะ เอาเราไปดูข้อที่หนึ่งกันค่ะข้อที่หนึ่ง มีข้อเดียวนะอันนี้มีข้อเดียวไม่ต้องเขียนไล่ลงมาเลย อ้าวดูค่ะ ก็บอกว่าวัยนี้จะมีความกระตือรือร้นชอบพูดมากกว่าชอบเขียนแล้วก็ชอบซักถามหรือว่าชอบพูดคุยกับคุณครูนั่นเองนะคะบางทีก็เรื่องนั้นเรื่องนี้มาเล่าให้คุณครูบ้างหรือให้เพื่อนเพื่อนฟังบ้างนะคะโดยเฉพาะใครเอ่ย ลูกชายคุณครูชื่ออะไรแล้วลืม หายหน้าไปหนึ่งอาทิตย์คุณครูลืมชื่อเลย พี่เอ็กอิทธิพันธ์อิทธิพันธ์นี่ก็รักคุณครู ชื่ออะไรนะ อ้าวอิทธิพัฒน์คุณครูเรียกอิทธิพันธ์ไปแล้วอิทธิพัฒน์ อิทธิพัฒน์หายไปไหนหนึ่งอาทิตย์ เอาไปต่างจังหวัดมาคุณใครเสียนะคะลูก ใครเสียแล้วนะ ตาคุณตาเสียนั่นเองนะนี่ลูกรักคุณครูอีกหนึ่งคนนะชอบเอาอกเอาใจคุณครูเหลือเกินเจอหน้ากันไม่ได้เลย ลูกรักคุณครูแหม่มด้วยใช่ไหม ใช่หรือเปล่าใช่ยิ้มหวานเลยหลายคนเลยนะคะห้องนี้คุณครูแหม่มยังรักและคิดถึงอยู่นะคะเด็กๆนั้นเป็นไงคะลูกนะเราหลายคนที่ทำตัวดีคุณครูก็ยังจำได้ไม่ลืมแต่คนไหนที่มีวีรกรรมเยอะๆคุณครูก็จะจำได้เหมือนกันใช่ไหมครับบารมี เสร็จหรือยัง อ้าว ครูคุยกับบารมีอยู่ค่ะไม่ได้คุยกับคนอื่นคนอื่นก็จดบันทึกต่อไปนะคะนี่ก็คือบอกว่ามีความกระตือรือร้นอยากรู้อยากเห็นนะคะเวลาที่เราสังเกตดูเด็กๆพอได้เลื่อนชั้นหรือบางคนเนี่ยพอกำลังจะได้ขึ้นป .4 คุณครูคะเหลืออีกกี่เดือนอย่างรุ่นที่แล้วพี่ป .3 ก็ถามครูว่าพี่ป .3 ก็หรือว่าพี่ป .4 ในปัจจุบันนี้พี่ป .4 ถามว่าคุณครูคะเหลืออีกกี่เดือนแล้วจะขึ้นป .4 คุณครูก็นับให้5เดือนโห5เดือนแน่นะคะเดี๋ยวตอนนี้เราเพิ่งขึ้นมาป .3 สิ่งที่เด็กๆอยากทำ ตอนที่คิดอยู่ป .2 ถ้าเราอยู่ป .3 นี่อยากทำอะไรกันบ้าง ทักดนัยอยากทำอะไรเอ่ย ติดออกไหม อย่างน้อยคุณครูว่าถ้าเป็นสำหรับคุณครูนะถ้านักเรียนเรียนอยู่หลวงปู่โต๊ะพอคราวนี้นักเรียนได้ย้ายขึ้นไปอยู่ชั้น3เนี่ยรู้สึกความรู้สึกอันแรกที่ย้ายไปอยู่ชั้น3ของอาคารหนึ่งนี่รู้สึกไงบ้างทักดนัย รู้สึกไงบ้างลูก เอาไมค์หน่อยอยากรู้ความรู้สึก ตอนนี้นักเรียนพอรู้ว่าได้มาเรียนอยู่อาคารหลวงปู่โต๊ะไอ้โทษค่ะอาคารหนึ่งเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง พอเราจบป.2 พอเราย้ายจากหลวงปู่โต๊ะมาอยู่ อาคารหนึ่งเนี่ยรู้สึกไงบ้าง อ้าวดีใจแล้วยังไงอีก เอาได้ออกกำลังกายเพราะว่าอยู่คราวนี้จากชั้นตอนแรกเราเรียนอยู่ป .2 ก็จะอยู่ชั้นล่างแทบไม่ต้องขึ้นบันไดเลยใช่ไหมคะแต่พอเราอยู่ป .3 นี่คือสิ่งแรกก็คือเราเรียนอยู่ชั้นอะไรเอ่ย ชั้น3ต้องขึ้นไปกี่ชั้นคะ3โอ้ ชั้น3ไปขึ้นไปชั้น4ไม่มีลูกชั้นนั้นมีแค่3ชั้น เอาวชิระบ้างวชิระบ้างอยากฟังความคิดเห็นของวชิระบ้าง รู้สึกไงบ้างครับลูก อะไรนะได้เลื่อนชั้น ฟังด้วยครับ แล้ว โอ้ได้ออกกำลังกายเอาขออีกข้อหนึ่งที่ไม่เหมือนทักดนัยขออีกข้อหนึ่ง แล้วอะไรอีก ได้ไหมครับเอาไม่ได้เอาใครอาสาจะช่วยบ้างเอ่ยมีไหมเอาไม่มีเอาเก่งมากนะคะนี่ก็คือความรู้สึกของเด็กๆนะคะว่า ถ้า เดี๋ยวเราไปดูในเนื้อหากันต่อกันได้นะคะ ถ้าเด็กๆบอกว่าได้เลื่อนชั้นนะคะแล้วก็ได้ ออกกำลังกายเพราะว่าได้อยู่ใน อะไรคะลูกอยู่ป .3 นั้นอยู่ในชั้น3อาคาร1นะคะอยู่ด้านหน้าแล้วก็เวลาที่เราเดินนะคะเราก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนึงนะขึ้นอาคารแต่ก็คืออย่างนี้วชิระแล้วก็ซักดนัยบอกก็คือได้ออกกำลังกายนั่นเองนะคะแล้วก็ได้อะไรอีกคะลูกได้เป็นพี่ของน้องกี่ปอเอ่ย2 ปอด้วยกันนะคะตอนนี้เราอยู่ป .3 นี่เราเริ่มโตมากขึ้นนะคะมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะแล้วก็ ชอบพูดนะคะแล้วก็พูดเก่งซะด้วยห้องนี้พูดเก่งมากนะคะคุณครูแทบจะสู้ไม่ได้เลยเอาจดเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วเราไปดูกันต่อเลยค่ะลูก เสร็จหรือไม่เสร็จ ถ้ายังก็ต้องดูของเพื่อนต่อนะคะลูกไปดูนะคะว่า เรามีวิธีการปฏิบัติตนให้เหมาะสม